รถติดมากเลยนะครับ ลาดพร้าวรอรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสร้างแล้วเสร็จนะครับ การจราจรติดแบบนี้จะไม่มีผลต่อพนักงานเงินเดือนที่ไม่มีรถนะครับ เราก็จะสามารถใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปทำงานได้นะครับ เนี่ยครับ ดูครับรถติดขนาดนี้นะครับ เรารอให้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็เริ่มจาก สถานีลาดพร้าวตรงแยกรัชดานะครับ แล้วไปตามถนนลาดพร้าวเข้าถนนศรีนครินทร์และถนนเทพารักษ์ไปถึงสำโรงเลยครับ ตลอดแนวเส้นทางที่ หลายคนทำงานบริเวณสองข้างถนนนี้นะครับ ไม่ว่าบริษัทคุณอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปทำงานได้นะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะใช้ความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่าโดยสารเริ่มต้น 14 บาทถึง 42 บาทนะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเชื่อมรถไฟฟ้าใต้ดิน และรถไฟฟ้าบนดินที่สำโรงนะครับ และตลอดรายทางก็เชื่อมรถไฟฟ้าหลายสายเลยนะครับ จะทำให้การเดินทาง ใจกลางตัวเมืองไปกรุงเทพฝั่งตะวันออกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ รายงานสดมินนะครับ จากถนนลาดพร้าวบริเวณ สถานีมหาดไทยนะครับ